ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ กรณีคนร้าย 5 คนใช้อาวุธปืนบุกเข้าไปในสำนักงานบริษัท แอนเกรส Property Thailand จำกัด ย่านห้วยขวางและข่มขู่ 2 นักธุรกิจจีน โดยเข้าค้นและยึดเงินจำนวน 3 ล้านกว่าบาท และจับกุมตัวนักธุรกิจจีนทั้ง2คนเรียกค่าไถ่สุดท้ายได้เงินไปกว่า 12 ล้านบาท ก่อนจะนำตัวผู้เสียหายไปปล่อยไว้บนถนนย่านเกษตรนวมินทร์โดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา ผู้เสียหายได้มาแจ้งความไว้ที่สน.สุทธิสาร โดยระบุว่าหนึ่งในคนร้ายเป็นชาวจีน ชื่อนายหลิวบู โดยมีชาวต่างชาติสงสัยว่าเป็นชาวจีนอีก 4 คนร่วมก่อเหตุ ล่าสุดชุดสืบสวนด่านตม.สนามบินสุวรรณภูมิ พบนายหลิวบูกำลังจะเดินทางออกจากไทยไปพนมเปญจึงควบคุมตัวโดยประสานงานกับกองบังคับการสืบสวนนครบาล 2 และสน.สุทธิสารให้มารับตัวเพื่อไปดำเนินคดี ตำรวจสอบสวนกลางรวบหนุ่มหื่นข่มขืนเด็กสาววัย 13 ปีพร้อมขู่ห้ามบอกใครเด็ดขาด โดยร่วมกันจับกุมนายวิชาญได้ที่บ้านพักจังหวัดชุมพร หลังจากผู้ต้องหาซึ่งมีความคุ้นเคยกับผู้เสียหายเนื่องจากบ้านพักอยู่ละแวกใกล้เคียงกัน โดยขณะที่ผู้เสียหายกำลังนอนหลับ ผู้ต้องหาบุกเข้าไปในห้องนอนและใช้กำลังกระทำชำเราข่มขู่ผู้เสียหายว่าห้ามนำเรื่องดังกล่าวไปบอกใคร ผู้เสียหายเกิดความหวาดกลัว จึงนำเรื่องไปบอกผู้ปกครอง ผู้ปกครองจึงพาผู้เสียหายเข้าแจ้งความ เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยากล่าวว่าหลังจากอย.ตรวจพบผลิตภัณฑ์สมุนไพรปลอมปนยารักษาโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศ ชิลเดนาฟิลและทาดาฟิลจำนวน 7 รายการ ล่าสุดตรวจพบผลิตภัณฑ์ยาเก๊กคู ซึ่งผลจากการส่งตรวจพบว่ามียาทั้งสองประเภทปนอยู่ จึงสั่งให้ผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายเรียกเก็บผลิตภัณฑ์รุ่นการผลิตออกจากท้องตลาดทันที สำหรับยาทั้งสองตัวนี้ต้องใช้ภายใต้การกำกับดูแลของแพทย์ หากผสมลงไปในยาที่เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ อาจเกิดผลข้างเคียง เช่นมีอาการปวดศีรษะ การมองเห็นผิดปกติ ความดันโลหิตต่ำ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ความดันในลูกตาสูง สูญเสียการได้ยิน และผู้ที่ใช้ยารักษาโรคประจำตัวบางประเภท อาจมีอันตรายถึงชีวิตได้ ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารับแจ้งอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนรถยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ตรวจสอบรถยนต์ได้รับความเสียหายด้านซ้ายของตัวรถ ส่วนคู่กรณีเป็นรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายและพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นนักท่องเที่ยวสัญชาติอังกฤษ ไม่พบเอกสารแสดงตัวบุคคล อยู่ในอาการมึนเมาอย่างหนัก เจ้าหน้าที่กู้ภัยปฐมพยาบาลก่อนเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาล เจ้าของรถกล่าวว่าจังหวะที่กำลังสตาร์ทรถเตรียมออกจากจุดจอดรถยังไม่ทันจะเคลื่อนขยับรถ ชาวต่างชาติก็ขี่จักรยานยนต์ย้อนศรมาด้วยความเร็ว ก่อนจะพุ่งชนด้านหน้าจนล้ม ได้รับบาดเจ็บ หลังเกิดเหตุจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือ ผู้ใช้ Facebook โปรคนเดิมบ่อไร่โพสต์เตือนภัย พร้อมภาพจากกล้องวงจรปิด โจรย่องขโมยชุดกีฬาที่ตากไว้หน้าบ้าน แล้วแก้ผ้าเปลี่ยนทันที โดยผู้สื่อข่าวได้พบกับผู้โพสต์ ซึ่งกล่าวว่าเช้ามืดของวันที่ 21 ตุลาคม พาครอบครัวไปเที่ยวเล่นน้ำทะเล แล้วตากชุดกีฬาโรงเรียนของลูกชายไว้ที่หน้าบ้าน ตอนเช้าพบว่าชุดกีฬาหายไป จึงเปิดกล้องวงจรปิด พบชายปริศนาเดินตรงมาที่บ้านก่อนถอดเสื้อออก แล้วหยิบเสื้อกีฬาที่ตากไว้มาใส่ ก่อนถอดกางเกงแก้ผ้าต่อหน้ากล้อง แล้วสวมกางเกงกีฬาต่อ ระหว่างก่อเหตุก็มีชาวบ้านขับรถจักรยานยนต์ผ่านไป โจรแปลกรายนี้กลับไม่มีอาการตกใจแต่อย่างใด หลังแต่งตัวเรียบร้อยก็ได้ทิ้งซากชุดเก่า ไว้ให้เจ้าของบ้านไว้ดูต่างหน้า สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ